ก็แบบพิเศษมากครับ ก็ในที่ห้องนมัสการมีสามร้อยคน แต่ว่าอยู่ตรงกลางมีเห็นแต่หน้าคุณจอยจริงๆ ไม่ตั้งใจมองแต่คุณจอย ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามาสวยหรืออยากรู้จักเขา มันไม่มีความรู้สึกนี้เลยนะครับ แต่ว่าแค่รู้ว่า เออ เขาเป็นใคร แค่แค่อยากรู้ แล้วก็หน้าเขาสว่าง แล้วก็มองได้แต่เขา ถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า ถามเรื่องเกี่ยวกับหาคู่พระพรมากที่สุด นะครับ แล้วก็เรื่องการเป็นชีวิตคู่ มาช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่อง เรื่องที่พี่น้องแต่ละคนอยากรู้นะครับ ค่อยๆอธิบาย ค่อยๆตอบตามความคิดเห็น ของผมไปนะครับ ถ้าไม่มีใครถามก็ผมก็พูดเรื่อยๆนะครับ ที่เท่าที่ผมคิดได้ในวันนี้นะครับ เอ่อ ผมก็ได้ได้พบกับคุณจอยนะครับ ภรรยาของผมนะครับ เอ่อ ก็มันง่ายก็ง่าย มันยากก็ยาก ก็แบบ หาคู่ชีวิต ยากไหมก็สำหรับผมไม่ยากมานะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องแฟนมา นาน ตั้งแต่มสองที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับ ผมก็ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแฟน เพราะว่า เป้าหมายและทิศทางที่ผมตัดสินใจคือ ชีวิตมิชชันนารีชีวิต ชีวิตผู้รับใช้สำหรับคนต่างชาติ ตั้งแต่ตัดสินใจว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ สัญญากับพระเจ้าว่าจนถึงไปโรงเรียนพระคัมภีร์ก็ผมตัดสินใจไม่หาแฟน อ่ะนะครับ เออก็เลยมันไม่สนใจมา แต่ว่าสนใจตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัย ช่วงนั้นอยากมีแฟนมาก แต่ว่าไม่ได้สักคนเลย <laughs> เพราะมันมีแฟนมากอ่ะอยากมีแฟนมากก็เลยมันตั้งใจมาก ก็ลองใช้เวลากับผู้หญิงคนนั้นบ้าง ผู้หญิงคนโน้นบ้าง มันมันมันตามเพื่อนมา ตามเพื่อนไป แต่สรุปก็คืออีกไม่นานไปทหาร ก็ฝึกทหารกลับมา ก็เริ่มมีแฟน อ่ะนะครับ แล้วก็แฟนเคยมีแฟนสองคน แล้วคุณจอยเป็นแฟนที่สาม ก็ตอนที่ผมพบกับคุณจอยนะครับเอ้ยผมก็มีแฟนมีแฟนที่สอง ก็ช่วงนั้นผมก็ไม่คิดอะไรมากกับคุณจอย แล้วก็ไม่สนใจกับมาคุณจอยอะไรด้วย แต่ว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงค่ายครับ ค่ายคริสตจักร ไทยที่อยู่ในเกาหลี ประมาณ ยี่สิบ แห่ง ในคริสตจักรไทยนะครับมาร่วมตัวกัน เพราะว่าช่วงนั้นมีศิษยาภิบาลหรือมิชชันนารีที่พูดไทยเก่งๆไม่ค่อยมี เขาไม่สามารถเสริมสร้างพี่น้องที่อยู่กับพวกเขา ก็เลยบรรดาผู้รับใช้ ที่รับใช้คนไทยในเกาหลี ตัดสินใจกันว่า ให้คริสตจักรเข้มแข็งในประเทศไทย เราให้มาที่เกาหลี สอนเราสอนพี่น้องเราเพื่อพี่น้องเราสามารถตอบโต้ได้ ก็ช่วงนั้น คณะ คณะผู้รับใช้นะครับ ก็ตัดสินใจว่าไปหาคริสตจักรใจสมานคริสตจักรใจสมานก็โอเคเขาก็อยากไปช่วย แล้วก็เขาสร้างทีมแล้วมาเกาหลีจัดค่าย ช่วงนั้นแหละ ก็คุณจอยก็มา มาเกาหลีตาม กลุ่มทีมงานใจสมานนะครับ แล้วก็หลังจากมาแล้วผมเป็นคนที่ผู้นำนมัสการในค่ายที่นั่น ตอนที่ผมนำนมัสการ ก็มีพี่น้องที่เข้าค่ายเกือบสองร้อยถึงสามร้อยคนนะครับช่วงนั้น แต่ว่า ผมก็ตอนที่นำนมัสการผมก็ไม่โฟกัสกับใคร แต่ว่าอยู่ๆก็แปลกใจก็คืออยู่ตรงกลางข้างหน้า อ่านะครับอยู่ตรงกลางข้างหน้าก็ไม่ไกลนะครับข้างหน้าจะมีคนเกาหลีหนึ่งคนที่ผมไม่รู้จัก ผู้รับใช้ในคริสตจักรไทยทุกคนเกือบทุกคนเลยนะครับผมรู้จักกันหมดอ่าเพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนผมหรือส่วนใหญ่เป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเท่านั้นเองก็เลยรู้จักกันหมดแต่ว่าแค่มีคริสตจักรบางที่ที่เล็กๆผมไม่รู้จัก อ่ะนะครับก็เลยคนที่มีหน้าตาเหมือนคนเกาหลีคนหนึ่งนะครับจะอยู่ในท่ามกลางพี่น้องคนไทยที่นมัสการด้วยกัน แล้วผมก็แปลกใจว่าเป็นใครแต่หลังๆก็รู้ว่าเป็นคุณจอยอ่ะนะครับแต่แค่เราก็ทักทักเฉยๆ นะครับ แต่หลังจากเลิกกับแฟนแล้วนะครับ ก็ผมก็ต้องการคนที่ช่วยตรวจ ภาษาไทยที่ผมแปลมา ก็เลยผมก็เริ่มติดต่อกับคุณจอย เรื่องเกี่ยวกับพระวจนะแห่งความจริงหลักความเชื่อ แล้วก็ช่วงนั้นผมก็ทำอัลบั้มเรื่องเกี่ยวกับแปลภาษาด้วย แล้วก็บริษัทที่นั่น ให้เราตรวจที่เราแปลมากับคนไทย แต่คุณจอยอินดีที่ช่วยผม อ่ะนะครับอันนี้เป็น ช่วงเริ่มต้นที่เราส่งอีเมลกัน อ่าเพื่อ อ่าสำหรับผมนะครับเพื่อผมทำงานได้ แล้วก็สำหรับคุณจอยเป้าหมายคุณจอยคือช่วยคนเกาหลีที่รับใช้คนไทยอ่ะนะครับอ่าก็เลยผมก็สื่อสารแบบนี้มา อ่าประมาณสัก สามถึงสี่เดือนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจอยเป็นคนที่มันตั้งใจช่วยผมมา แล้วก็ใกล้ วันเกิดของคุณจอยก็เลยผมก็ตัดสินใจว่าเออเอาของขวัญให้เขาดีกว่าเพราะว่าช่วยหลายเดือนมาโดยเขาไม่รับค่าจ้างอะไรสักอย่างจากผมนะครับเลยขอบคุณอย่างมาก จึงผมก็ ในของขวัญของอ่าวันเกิดของคุณจอยนะครับผมก็อยากให้ อ่าอยากให้เขารู้ว่าผมขอบคุณกับเขาอยู่ อ่านะครับก็เลยเอาของขวัญให้คุณจอยปุ๊บ ดูเหมือนคุณจอยก็ชอบผมนะครับช่วงนั้นเราเลิกกันแล้วนะครับเลิกกันกับแฟนคนที่สอง ก็เลยคุณจอยก็จะชวนไปดูหนังกัน หนังไทย ฟังไม่รู้เรื่องเลยช่วงนั้น <laughs> แต่ว่าดูหนังไทยแล้วก็กินข้าวด้วยกันประมาณ สองสาม รอบแล้วก็ตอนที่ผมพักที่กรุงเทพคุณจอยก็จองห้องพักที่ราคาไม่แพงให้พอดีกับผมด้วยก็มาเตรียมทุกอย่างไว้ก็เลยผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาเป็นใครเรารู้จักกันมาไม่นานเขาช่วยผมเสมอมาเออเขาก็น่ารักจังก็คิดแบบนี้มานะครับแล้วก็อยู่ๆก็ถึงเวลายังไงก็มาถึงเวลากลับบ้าน ก็เลยก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ เอ่อน่าจะช่วงตอนเช้านะครับคุณจอยก็เอาอาหารมาให้ผมกิน อ่าที่ห้องนะครับ เขาก็เอาต้ม ต้มอะไรเหมือนต้มผักอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณจอยก็บอกว่านี่เป็น ผักที่ปลูกหน้าบ้านของเขาแล้วเขาก็ต้มมาก็กินแล้วอร่อยด้วย เออก็เลยผมก็รู้สึกว่าเออถ้ามีภรรยาเนี่ยเออคนนั้นก็น่าจะดีเขาช่วยช่วยผมเสมอมาโดยเขาไม่คิดอะไรเลย ก็เลยผมก็วันนั้น ก็กินอาหารเช้าที่เขาทำมาแล้วรู้สึกว่า เอ่อถ้า เอ่อถ้าได้เนี่ยก็อยากจะคบกับเขาสักครั้งหนึ่งเอ่อเพื่อรู้ว่าเขาเป็นคนที่พระเจ้าเตรียมไว้กับผมหรือเปล่า อ่าก็เลยผมก็ขอขอคุณจอยว่า อันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมกลับนะครับขอว่าเออเราเป็นแฟนกันได้ไหมอ่าเพื่อเรารู้จักกัน อ่า ถ้าผมกลับเกาหลีแล้วก็คงหลายเดือนที่เราคงไม่มีโอกาสที่เจอเลย ก็เลยถ้าไม่ขอเป็นแฟนกันคงไม่มีโอกาสรู้จักกันจริงๆเลยก็เลยขอเป็นแฟนกันนะครับ อ่าก็คุณจอยก็บอกว่าโดนต้มจืด ดำลึงตำลึงหน้าบ้านเรา ตกมานี่เองเออใช่เลยนะครับถ้าไม่มีต้มจืดตำลึงหน้าบ้านคุณจอยนะครับคงไม่มีวันนี้ด้วยนะครับ ก็ <laughs> หลังจากกินเรื่องนี้แล้วผมก็ก็ขอเป็นแฟนแต่คุณจอยก็บอกว่า คุณจอยก็ก็ไม่ตอบทันทีนะครับคุณจอยก็บอกว่าเออคิดดูก่อน เออเป็นคำตอบที่ฉลาดมากอ่าเพราะว่า คือ เขาก็อยากจะพิจารณาดูก่อนเขาก็อยากจะทบทวนดูก่อนมันเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญก็จริงๆแล้วควรคิดก่อน พูดนะครับ อ่าก็เลยคุณจอยก็ตอบว่าเดี๋ยวคิดดูก่อน ก็เลยผมก็ถามว่าเออคิดนานแค่ไหน ก็คุณจอยก็บอกว่าเดี๋ยวถามพ่อก่อนพ่อแม่ก่อน เออ ถ้าทำพ่อแม่นะครับก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลย <laughs> เออก็เลยคุณจอยก็บอกว่าเออเดี๋ยวคุยกับพ่อแม่ก่อนก็สุดท้ายก็พ่อแม่ก็น่าจะอนุญาตมั่งนะครับแล้วคุณจอยก็ส่งอีเมลว่าเออโอเคอ่าเดี๋ยว เออเราเป็นแฟนกัน อ่าจากนั้นไปเราก็ หลังจากได้เป็นแฟนกันแล้วนะครับ ผมทำอัลบั้มแปลภาษาหรือล่ามอะไรก็ตาม ก็เงินทุกสตางค์ที่ผมหามาส่วนใหญ่ใช้เพื่อคุยกับคุณจอยที่อยู่ประเทศไทย ก็ช่วงนั้น ถ้าคุยกับเพื่อคุยกับคุณจอยนะครับเราต้องซื้อบัตรเติมเงินเพื่อโทรหาต่างประเทศ มาห้าชั่วโมงห้าชั่วโมง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ก็เลยหามาเท่าไหร่ ใช้จากที่นั่นแหละ <laughs> ใช้ที่นั่นมาตลอดทำอย่างนี้หนึ่งปีแล้วผมรู้สึกว่าเออถ้าเราคบกันเป็นแฟน และคุยระหว่างต่างประเทศกันใช้เงินเยอะมากถ้าเราคุยแบบนี้อีกหนึ่งปีเนี่ยคง คงเราซื้อบ้านหลังหนึ่งได้เลย <laughs> ก็เลยเราก็ตัดสินใจว่าเอองั้นจะคุยกับขออนุญาตจากพ่อแม่ดีกว่าเลยเราคุยกับ คุณพ่อคุณแม่และปรึกษากับอาจารย์ใหญ่ และเราก็จะแต่งงานหลังจากหนึ่งปีหน้านะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็เจออะไรเยอะแยะกับเรื่องชีวิตคู่นะครับ คุณจอยก็เช่นกัน เพราะว่าขาดความรู้เราไม่รู้ว่าแต่งงานแล้วมีอะไรก่อขึ้น สำหรับพี่น้องเรานะครับคือได้รับพระพรอย่างมากเพราะว่ามีรุ่นหน้าที่ประสบการณ์ก่อน เออ ประสบการณ์ก่อนแล้วก็เลยเราก็เตรียมว่าเออถ้าพี่น้องเราที่กำลังจะแต่งงานหรือแต่งงานแล้วมีปัญหาหรือยังไม่มีปัญหาก็ตาม แต่งงานแล้วมีตารางเวลาของมัน นะครับ ก็แต่ละคู่มันคล้ายๆกันที่พวกเขาเจอนะครับก็เลยเราก็เตรียมคอร์สไว้ว่า หลังจากแต่งงานแล้วเราต้องคิดถึงเรื่องอะไร และก็ควรจะหาหาคู่พระพรยังไง ตามความประสบการณ์ <laughs> นะครับก็เราก็จะเตรียม หาคู่พระพรและวิธี ชีวิตคู่ สำหรับคริสเตียนด้วยนะครับก็เลยถ้ามีใครที่ยังไม่แต่งงานก็อยากจะแนะนำฟังคลิปนั้น นะครับแล้วก็มีใครที่กำลังจะแต่งงานก็จริงแต่งงานก็ก็ขอให้เรียนคู่ชีวิตนะครับเพื่อเราเตรียมตัวไว้ได้นะครับ มีคนทักมานะครับสวัสดีค่ะค่ะคุณจอยไม่เจอกันนานมากๆยินดีที่ได้เห็น พี่อีกครั้งนะครับครับยินดีด้วยนะครับที่ได้เจอภรรยาของผมทางที่นี่นะ <laughs> ครับขอบคุณพระเจ้านะครับ ครับผมก็พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับ ก็ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ พี่น้องที่เข้ามาในไทยทอดสดมีความเข้าใจ นะครับก็ขอบคุณพระเจ้า นี่เป็น สาเหตุที่ผมแต่งงานกับคุณจอยนะครับ ก็ไม่ตั้งใจหามาแต่ว่าในชีวิตประจำวันนะครับพระองค์ก็ จะให้ พบกัน พบกันนะครับ ก็แบบพิเศษมากครับก็ในที่ห้องนมัสการมีสามร้อยคนแต่ว่าอยู่ตรงกลางมีเห็นแต่หน้าคุณจอยจริงๆ ไม่ตั้งใจมองแต่คุณจอยตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามาสวยหรืออยากรู้จักเขามันไม่มีความรู้สึกนี้เลยนะครับแต่ว่าแค่รู้ว่าเออเขาเป็นใคร แค่แค่อยากรู้ แล้วก็หน้าเขาสว่าง แล้วก็มองได้แต่เขาอ๋อนะครับ ก็เลยนี่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ อ่ะนะครับ